ชุ ชุดาภา แฟนคนแรกหนุ่มกรรชัย ผู้กำกับสาวคนเก่ง ชุดาภา จันทรเขต เพิ่งจะเปิดตัวลูกชายครั้งแรก น้องจินโจ หลังต้องจากอกแม่เพื่อไปเรียนต่อต่างประเทศ โดยมีป้าน้าอาเพื่อนคุณแม่ชุ แท็กทีมกันไปส่งหลานชายกันอย่างพร้อมเพรียง อาทิ ท็อป ดารณีนุช ก้องปิยะ ที่ต่างอวยพรให้หลานชายที่เห็นมาตั้งแต่เด็กน้อย โชคดีสำเร็จการศึกษาอย่างที่ตั้งใจ ส่งจินโจหลานรักลูกชายเพื่อนรักชุดาภาไปเรียนต่ออีกหนึ่ง ขอให้โจสอบได้จอหงวนกลับบ้านกลับเมืองไวๆ ท้อเมื่อไหร่ให้อดทน แต่ถ้าทนพี่ป้านาอากลุ่มนี้ได้ ลูกก็จะอยู่ได้ทุกที่ในโลกแล้วโจเอ้ย เป็นคำอวยพรของอาท็อปดารณีนุช ด้านคุณแม่ชุได้เขียนความในใจไว้ว่า เป็นครั้งแรกที่ต้องห่างจากอกแม่ไปต่างประเทศ ขอบคุณพี่ป้านาอาทุกท่านนะคะ เลี้ยงส่งจินโจที่จะห่างอกแม่ไปหลายปี ขอให้น้องจินโจประสบความสำเร็จในด้านการเรียนนะคะ เป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงที่ออกมาร่วมด้วยช่วยกันแบ่งปันในช่วงแบบนี้สำหรับผู้จัดคนเก่ง ชุ ชุดาภา จันทรเขต ที่ล่าสุดเจ้าตัวได้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวว่าเปิดรีสอร์ทที่พัทยาให้คนพักฟรี ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งคนดังที่โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานมากสำหรับนักแสดงผู้จัดละครสาวสวย ชุ ชุดาภา จันทรเขต ปัจจุบันอายุ 53 ปี ก็ยังคงมีผลงานออกมาให้แฟนๆได้ติดตามกันอยู่เรื่อยๆ ส่วนใหญ่ที่แฟนๆได้เห็นจะเป็นผู้จัดละครผลิตผลงานการแสดงของนักแสดงรุ่นใหม่ๆออกมาซะมากกว่า ชุเริ่มงานแสดงครั้งแรกในละครโทรทัศน์เรื่องทายาททางช่อง 3 และจากละครโทรทัศน์เรื่องนี้ทำให้เธอได้รับการติดต่อจากชนะกราประยูรที่กำลังหานางเอกใหม่มาแสดงในภาพยนตร์เรื่องทองประกายแสดที่สร้างจากนิยายของสุวรรณีสุคนธาของทางบริษัทไฟสตาร์ในปีพุทธศักราช 2531 สมัยที่เป็นวัยรุ่นเข้าวงการมาได้ไม่นาน ก็เคยเป็นหวานใจของนักแสดงผู้ประกาศข่าวชื่อดัง หนุ่มกรรชัย แต่ก็ทำให้ต้องเลิกลากันไป เพราะในตอนนี้ก็ยังเด็กเหมือนกันทั้งคู่ ซึ่งถือว่าเป็นแฟนสาวในวงการคนแรกของกรรชัย แต่ในวันนี้ทางเราก็จะพาทุกคนไปเปิดบ้านพักตากอากาศของชูกัน เป็นการตกแต่งที่ดูทันสมัยอย่างมากเลยทีเดียว